เมื่อ 15 นาทีที่ผ่านมาฟุตบอลชายเอาชนะอินโดนีเซีย 6-0 เข้ารอบเป็นที่ 1 ของสาย E ไปพบกับจีนในรอบที่ 2 ในเอเชียนเกมส์ที่อินชอนเกาหลีใต้ วันนี้ไทยประเดิม 2 เหรียญทองแดงจากยกน้ำหนักหญิงรุ่น 58 กิโลกรัม และยูโดหญิงรุ่นน้ำหนักมากกว่า 78 กิโลกรัม ไฮไลท์พรุ่งนี้ลุ้นเหรียญรางวัลของไทยยกน้ำหนักหญิงรุ่น 63 กิโลกรัม คณะทำงานโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันเสนอแผนทุบทิ้งรังนกกระจอกเก่าทำเนียบรัฐบาลเพื่อสร้างใหม่ คาดใช้เวลา 90 วัน งบกว่า 2 ล้านบาท จัดตู้คอนเทนเนอร์ให้สื่อใช้ชั่วคราว อ้างให้รับกับตึกนารีสโมสร นายกรัฐมนตรีเห็นชอบ เครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพเสนอ 3 แนวทางเยียวยา หากรัฐบาลขึ้นราคาแก๊ส LPG กระทบคนขับแท็กซี่แบกรับต้นทุน กำหนดบัตรส่วนลดแก๊ส หรือปรับขึ้นราคาโดยสาร ที่สะท้อนต้นทุนรายจ่ายที่แท้จริง และพัฒนาระบบบริการแท็กซี่รองรับอาเซียน
สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโตเอสซี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าโปรเมดแอนตี้เมลาสมาสปอตคอเรคเตอร์
สบู่เบนเน็ต C&E